จากมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ ชื่อวัชรวิทย์ จิรวรรณวานิชตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ เป้าหมายในชีวิตนะครับ ผมอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์ ที่inspire ผู้คนให้ไล่ล่าตามความฝันของตัวเองครับ แนวทางในการปฏิบัติในการเรียนรู้นะครับ สิ่งแรกที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องควรจะรู้ก่อนคือตัวเองอะครับอยากเป็นอะไร ต่อจากนั้นก็ควรศึกษาต่อว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้จริง ๆ คืออะไร และเรียนเฉพาะที่จำเป็นหรืออาจจะเรียนรอบข้างเพิ่มไปด้วยก็ได้ ก็คือเหมือนประดับความรู้ไว้ครับ ไว้ใช้ในยาม ที่คุณอยากจะออกไป ทดลองสิ่งใหม่ๆ เหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เราได้ใช้เพิ่มเติมครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดพื้นฐานที่เรามีก็ควรจะแน่นไว้เสียก่อนครับ แล้วก็เราควรฝึกฝนเครื่องมือที่เรามีครับ ความรู้ที่เรามีให้ชำนาญครับ เพื่อว่าเวลาเราเจอ ปัญหาต่างๆที่ อยู่นอกเหนือบทเรียนนอกเหนือตำราเราสามารถใช้ความสามารถของตัวเองในการแก้ไขออกไป แล้วก็พบกับสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าได้ครับผมคิดว่าเด็กอะครับควรรู้ตัวเองก่อนในระดับหนึ่งว่าอยากเป็นอะไร แล้วก็คือแบบ ผมอะไม่ได้มองว่าความรู้เป็นสิ่งเดียวที่สำคัญ ประสบการณ์ก็สำคัญ จินตนาการก็สำคัญ เราก็ควรสนับสนุนเด็ก ๆ ให้ออกนอกกรอบอย่าเรียนแต่สิ่งเดิมๆให้ไปหาสิ่งใหม่ ๆ ให้เด็กหาสิ่งที่สนใจและนำไปต่อยอดเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิม ให้ตัวเด็กนั้น ได้เหมือนได้ทำตามฝันนะครับ ได้ไล่ล่าความฝันดีกว่า ทำในสิ่งที่ตนเองไม่ชอบครับ เพราะสุดท้ายอาชีพอะครับ มันไม่ได้เป็นอาชีพของผู้ปกครองสุดท้ายมันเป็นอาชีพของเด็ก เด็กก็ต้องหาเลี้ยงเอง เพราะฉะนั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสุขเด็กมากกว่าเป็นความสุขของผู้ปกครองครับ หนึ่งคือฐานแน่นสองคือมีความเข้าใจมีการแบบ เราไม่จำเป็นต้องยึดติดในกรอบเดิมๆพอเราเห็นโจทย์แบบใหม่เราพลิกแพลงได้ คือเรา adapt ถ้าเรา adapt ได้มันก็ทำได้เรื่อยๆ อาจจะมียากขึ้นที่มันเกินชั้น แต่จริงๆ ก็อาจจะมีโจทย์บางข้อครับที่ ไปแข่งมา แล้วเขาก็บอกว่าโจทย์เนี้ยใช้ความรู้มอต้นแก้ออกนะ แล้วผมก็แบบฮะ ซึ่งปรากฏออกมาวิธีทำอ่ะมันเป็นวิธีทำมอต้นจริง ๆ แต่ วิธีเร็วอ่ะเป็นวิธีลัดหรือวิธีลัดเป็นวิธีของมปลายมันก็จะเป็นแบบ เรื่องของความเข้าใจและเรื่องของเทคนิคด้วยแค่นั้นครับ ถ้าสมมติว่าแบบเรียนพิเศษอย่างเงี้ยผมก็ขอแนะนำง่ายๆแล้วกันนะครับ
แนะนำ
เหนือสิ่งอื่นใดพื้นฐานคุณต้องแน่น แล้วก็แบบเรียนแบบว่าแบบ ฉันจะเรียนแค่รอบเดียว ฉันจะต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้เพื่อนำไปใช้ให้ได้
อ๋อ
แล้วก็การเรียนพิเศษนะครับ บางทีผมไม่ได้มองว่าเป็นการแค่ เรียนเพื่อความรู้เรียนแค่ความรู้อย่างเดียว ผมขอใช้คำว่าเป็นการขโมยแล้วกันนะเป็นการขโมยเทคนิคของผู้สอน มาปรับเป็นของเราเองซะมากกว่าไม่ใช่คือเอาของผู้สอนมาใช้เลย เพราะถึงเวลาจริงอ่ะมันจะต้องนำเทคนิคผสมรวมกับความเข้าใจของเราในการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นความรู้บวกกับเทคนิคต่างๆ แล้วก็ความเข้าใจ3อย่างครับ เข้ากัน ถ้าคุณสามารถจับ3สิ่งในเรื่องที่คุณกำลังศึกษาอยู่ได้ผมว่า เจอข้อสอบยากแค่ไหนว่าคุณก็ทำได้ข้อเดียวกันอย่าง ถ้าเรียนเลขนะครับก็จะมีสมการพีทาโกรัส
ใช่
ตอนนี้สมการพีทาโกรัสมีวิธีพูฟมากกว่าน่าจะมากกว่า100กว่าวิธีแล้ว
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็เหมือนกับโจทย์ของเลขครับมันอิสระไม่ตายตัวแต่ ก็คุณก็ไม่ควรจะไปยึดติดกับมันคุณก็ลองหาวิธีอื่นมันก็ได้แค่ช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง ตอนนั้นผมเคยสัมภาษณ์อยู่เขาถามว่าข้อสอบม.ต้นสามโรงเรียนกำเนิดวิทย์เตรียมอุดมมหิดล เป็นยังไงบ้างเตรียมอุดมก่อนเตรียมอุดมชัดมากข้อสอบ ยากเพราะว่าเน้นความรู้ของระดับถึงระดับม.ปลาย กำเนิดวิทย์แปลกเน้นวิเคราะห์เน้นปรับตัวเพราะว่า คือตัวตอนนั้นตัวเองก็ยังแบบไม่เข้าใจเรื่องของเลขาเยอะและทีนี้เขาเอาเลขามาเล่นบนเส้นจำนวน
อืม
ไม่เคยเจอที่ไหน
อืมใช่ใช่
ก็เลยแบบคือก็แล้วพอมาคิดตอนหลังเราก็ทำอย่างนี้ได้ก็มันกลายเป็นความเข้าใจเสียมากกว่าความเข้าใจการปรับตัวการวิเคราะห์มากกว่าส่วนมหิดลจะเป็นการผสมระหว่าง คือมันไม่ได้เชิงว่ายากทั้งสองด้านแต่มันจะแบบกลางๆแล้วพอผสมกันมันก็ ยังไงดี
วิเคราะห์บ้าง
วิเคราะห์บ้างเลขยากบ้างก็จะรวมๆกันไปครับ
อันนี้บ้างอะไร
ทั้ง3ชุดใช้ มีเทคนิคไม่เหมือนกันเลยในปัจจุบันครับ ก็ส่วนตัวผมยังคิดว่าการศึกษาไทยในปัจจุบันยัง ตรงๆเลยนะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าการศึกษาไทยนั้นป้อนความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่ได้ถามตัวผู้เรียนเลยครับว่าต้องการจะรับรู้หรือต้องการเรียนรู้หรือเปล่ามันเหมือน ยิ่งการสอบก็ยิ่งเป็นตัวที่แสดงให้เห็นชัดว่าการศึกษาของประเทศไทยเรานะครับเน้นการรู้รอบด้านการรู้อย่างเดียวแต่นำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้ส่วนตัวผมว่าถ้าสมมติว่าผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์แปลว่าผมต้องรู้ด้าน เลข ด้านภาษาแล้วก็ด้านคอมพิวเตอร์ผมก็ต้องเรียน3สิ่งนี้ให้มันแน่นส่วนชีวะเคมีฟิสิกส์อาจจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้ก็แล้วแต่ผมหรือตามความชอบอะครับ ต่อจากนั้นตอนเรียนพอเรียนให้แน่นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปต่อยอดนำความรู้ที่มีครับไปสร้างความรู้ใหม่หรือไปหรือนำไปปรับใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆรวมทั้งสั่งสมประสบการณ์ แล้วก็นำประสบการณ์ที่มีครับไปใช้ในการแก้ไขปัญหาต่อไปเรื่อยๆมันจะเป็นเหมือนการผจญภัยครับ ซึ่ง มันไม่มีทางหรอกครับที่เราจะเจอปัญหาซ้ำเดิมแล้วเราจะใช้คำตอบเดิมในการแก้ไขทุกปัญหาได้เสมอไปวิธีไม่ได้มีวิธีเดียวครับในการเดินไปหาเส้นทางแค่ว่าเราอยากเลือกเส้นทางไหนเท่านั้นเองครับผม เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นแรกนะครับคือคุณต้องรักด้วยใจจริงแล้วคุณมั่นใจว่าคุณจะยืนกับมันได้โดยไม่กลัวว่า แม่จะไม่สนับสนุน พ่อจะไม่สนับสนุน เพื่อนจะไม่สนับสนุนหรือใครเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่า
แต่ว่าตอนนั้น
คุณจะทำนั่นคือจุดเริ่มต้น แล้วต่อจากนั้นคุณค่อยไปไต่หาว่าอยากเป็นอะไร แล้วมันก็จะมีระบบต่อยอดของมันเองอยู่แล้วก็คือ
หลายคนก็จริงๆผมก็อยาก
จุดเริ่มต้นของมันอยู่ที่แค่ใจรัก
พ่อแม่
แล้วก็คือมีโอกาสที่จะได้เข้าหา
เหมือน
ความรู้ด้านนี้